สวัสดีครับ เห็นสังคมจมปลักหนักมหันต์ ต่างฟาดฟันกันวุ่นจนขุ่นหมอง สังคมเราเคยฟูเฟื่องเคยเรืองรอง อยู่ร่วมกันฉันพี่น้องปกครองกัน ยุคสมัยแปรเปลี่ยนไปไม่ถอยกลับ กาลเวลาก็ลาลับและเปลี่ยนผัน คนรุ่นใหม่คิดทำใหม่เป็นรายวัน คนรุ่นเก่าต้องเท่าทันคอยดูแล โบราณว่าถ้าวัวรู้คู่วัวงาน ในทุกๆกิจการเรียบร้อยแน่ วัวสองตัวประสานงานไร้ข้อแม้ ทั้งวัวหนุ่มและวัวแก่ไม่แพ้งาน ฝ่ายหนึ่งห้าว ฝ่ายหนึ่งหาญงานย่อมแข็ง ฝ่ายหนึ่งแรง ฝ่ายหนึ่งคิดสองประสาน คือสมบูรณ์คิดและทำคือผลงาน คือการสืบสันดานขององค์กร การมองไกลใจกว้างและสร้างสรรค์ ปณิธานของไทยเราแต่เก่าก่อน คนรุ่นใหม่ตามใจตัวและหัวร้อน คนรุ่นก่อนจะปล่อยวางอย่างใจเย็น มองสังคมที่จมปลักที่หนักอึ้ง ต้องช่วยกันกู้ดึงให้พ้นเข็น มันถึงคราวร้อนสุดร้อนต้องผ่อนเป็น ให้ร่มเย็นเป็นสุขปลอดทุกภัย ครูเล็กลำปาง วันละกรออนไลน์ จงอยู่อย่างมีพลังเพราะพลังกายทำให้เราแข็งแรง พลังใจทำให้เราเข้มแข็ง พลังรักทำให้เรากล้าหาญ พลังความดีทำให้เราชนะความเลว พลังกตัญญูทำให้เราสำนึก พลังเรียนรู้ทำให้เราฉลาดครับ